วันนี้มาแกงกะหรี่กันนะคะ แกงกะหรี่ไก่ค่ะ สมมุติว่าเราไม่มีพริกแกงกะหรี่นะคะ สามารถใส่พริกแกงเผ็ดลงไปได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ลงนิดนึงค่ะ เราแก้ปัญหาหรือปกติเราต้องใช้พริกแกงกะหรี่นะคะ อันนี้อาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราไม่สามารถทานกะทิได้เรามี เป็น ผงทดแทนที่ทำมาจากถั่วเหลืองหรือทำมาจากถั่วรวมนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีบริการแล้วค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ กะทิลงไปลงเลยนะคะ เอาวัตถุดิบเท่าที่มีค่ะ ก็คือมันนอกเมนู แต่ว่าเราก็ทำได้ ลูกค้าต้องการเราทำได้นะคะ นำไก่ที่หั่นไว้ใส่ลงเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ส่วนประกอบก็มีแค่หอมหัวใหญ่กับเผือกนะคะ อันนี้เผือกเราต้มไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ เราขอเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดใส่ซีอิ๊วขาวอร่อยกว่าค่ะ พลาดไม่ได้ขอน้ำสต๊อกหน่อยเพราะเข้มข้นเกินนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ กลิ่นหอมตีขึ้นจมูกเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรารอไก่สุกแล้วค่อยใส่ผักแล้วก็ใส่ผักทีหลังแล้ว เขาเรียกว่าใส่เผือกต้มทีหลังนะคะ รอไก่สุกก่อน นี่ค่ะ สีสันก็ออกจะมาออกน่าทานอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่เผือกแล้วใส่หอมหัวใหญ่เลยนะคะ จานนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกัน ถ้าเราทานกะทิไม่ได้อย่างเงี้ย เราสามารถมี กะทิอย่างหนึ่งค่ะ ที่เขาทำมาจากถั่วใช้ทดแทนกันได้นะคะ ถือว่าเป็นเมนูสุขภาพเพราะว่าไก่เราใช้อกไก่นะคะ ไม่ได้ใช้สะโพกก็ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่ทานคลีนใช้กะทิกล่องที่ทำมาจากถั่วได้เลยค่ะอันนี้สามารถทานกับน้ำอัญชันได้นะคะ เป็นอาหารขึ้นเหลาเหมือนกัน ถ้าเกิดเสร็จแล้วโรยด้วยหอมเจียวก็จะอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหนึ่งเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เรามาดูสีสันหน้าตากันนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ